วันนี้ ไปวัดระหว่างทางนี่เจอ ดาบพิฆาตอสูรมา สาขาเดียวมี 19 ห่อต้องซัด 1 ชุดนะครับ แล้วก็มีโอเดงย่าได้มาอีกแพ็คหนึ่งกับเศษอีก 9 หรือ 10 หรืออะไรเนี่ยแหละ ไม่รู้เหมือนกันกี่ห่อวะเนี่ยเดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนแล้วกัน แกะโอเดงย่า อันนี้มันเป็นเศษนะ เขาไปค้นมาจากหลังร้านให้ ไม่รู้โดน เจอสายคัดไปหรือยังนะครับ <coughs> 11เนาะ11 ห่อ แกะเศษก่อนแล้วกัน เดี๋ยวในแพ็คในไอ pre-order อีก4ยังไม่ได้ เหลืออีก4แพ็คอันนี้เจอก็แหมนานๆเจอที <coughs> เจอทีต้องรีบกวาด ผู้เฒ่าเต่า แกะให้หมดเลยเดี๋ยวเรามาตะลุยแกะเลย เพราะว่าถ้าในแพ็คจะไอ้นั่นไม่ได้ ไม่รู้ว่าดวงจะดีหรือเปล่า ไม่ได้ SRPR เข้ามือเลยมาตั้งแต่ล็อต pre-order รอบแรกอะ ที่ได้อะที่เหลือไม่ได้เลย <coughs> ไอ้รอบ สั่ง5แพ็คหลังนี่ได้แต่ RR กับ R ถึงมันกลายเป็นแบบ หายากเฉย หายากจริง PR ก็โอ้โหถ้าหายากอาจจะราคาขึ้นนะเนี่ย มันไม่เข้ามือเลย หาซื้อก็ยาก <coughs> 11 ห่อของเราว่ายังไง เอ๊ะคิดตังค์ผิดปะวะ เหมือนมันจะคิดตังค์ผิดปะวะมันคิดมา18 8ไม่รู้เว้ย ผิดเราก็โดนไป20 บาทแล้วกันนะ นับไม่ดีอ่ะเพราะนี่มัน11 ซองไม่ใช่หรอ <coughs> เพราะมันคิดทีละ160ไป2รอบ น้องก็ขาดทุน20 บาทนะเนี่ย เราต้องเอาเงินไปจ่ายเขาปะเนี่ยใบเสร็จทิ้งไปแล้วเปล่าวะ ทิ้งไปแล้ว น้องคิดตังค์ผิดตัวเนี่ย ขาดทุนมันช่วยไม่ได้นะ6ใช่ไหม 9 10เฮ้ย ถูกแล้วนี่ อ๋อนั่นน้องคิดถูกแล้ว 10แต่เรานับผิดเอง 10ถูกแล้ว 10ห่อไม่ใช่11อะไร มาเลย แกะกันดีกว่า โอ้ มันแกะไม่ได้ รุ่นนี้คัตเตอร์อย่างเดียว กริดอย่างเดียวนะฮะ ว้าย การ์ด R ไอ้การ์ด N ไม่วิบวับก็ไงเงียบ <coughs> ต้องลุ้นแบบนี้ โอ้โห N ล้วน เศษนี่ N ล้วน บ้าบอ แต่มีคนซื้อ4แพ็คก็ N ล้วนมาแล้ว นั่นน่าสะพรึงสุดๆ ว้า N อีก N เป็นฉากต่อสู้ เฮ้ย ทีเด็ดไปดิ เอ้า ได้แล้ว ได้วิบวับ เส้นไหม ว้าย เป็น R เป็น เส้นไหมแดงก็เป็น R นะฮะ ยังดีวะ เก็บเศษ ได้ R มา1ใบ <coughs> R ซ้ำอีกนะฮะ ว้าย N N ไม่ได้ใบหายากเลยดิ <coughs> ขอเอ จัง คัปป้า อันนี้ก็หายาก ได้ใบนี้ก็ หายาก เขาว่านะ ผมว่ามันก็มาเรื่อยๆนะไม่ได้ยาก อาจจะออกน้อย N เอ้ย นี่ไง 99 ไอ้ดิสโป ดิสโซ อะไรนี่ก็หายาก <coughs> หายากบ้างก็ดี ฟึบ ขยะ รถขยะมาเก็บ อึ๊บ <coughs> Y N ได้ R มาใบก็ยังดีว่าเศษ ดีกว่าไม่ได้เลยเลย ดีกว่า N ล้วน <coughs> Y N <coughs> 2ห่อสุดท้ายฮะ ฟึบ <coughs> N เอาดิปโซ่อีกแล้วดิปโซ่หายาก มาเพียบเลยเว้ยตอนนี้ นี่คัปป้าครับหายากหายไปอีกแล้ว N ล้วน ได้ R มาใบหนึ่งนะ R เบอร์ 14